Nikon Z fc ตากล้องสาย classic ห้ามพลาด
World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ สอง ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ สาม ปิ่นเกล้า หรือจะเข้ามาสอบถามเรื่องกล้องพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้ เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
แล้วก่อนจะชมคลิปผมขอฝากช่องทาง YouTube World Camera Channel และช่องทางอื่นๆด้านล่างครับผมอ่าสามารถติดตามกด Subscribe ได้ทุกช่องทางเลยครับผม ขอฝากด้วยครับ สวัสดีครับ ผมว่าจาก World Camera ครับ วันนี้ผมมีกล้อง Nikon Z fc กล้อง mirrorless เอ พี เอส ซี ตัวใหม่ล่าสุดจาก Nikon นั่นเองครับผม กล้องตัวนี้ครับผมจะรองรับ C mount นั่นเองครับ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยมีกล้องรุ่นพี่ของมันเนี่ยออกมาถึง สอง ตัวครับผม ก็คือ Nikon Fm ทู และ Nikon FE ครับผม ก็ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ จะค่อนข้างคล้ายกัน โดยที่มองไปที่ Top Body ข้างบนนะครับผม ก็จะเป็นวัสดุเนี่ยทำมาจากแมกนีเซียมครับ โดยที่กลาง body เนี่ยจะเป็นพลาสติก ในพื้นผิวของมันเนี่ยค่อนข้างเก็บงานเก็บ detail ได้ละเอียดมากๆครับ ถือว่าสวยงามมากๆเลยสำหรับการที่มีหนังสีดำเข้ามาตัดกับสีเงินครับ ถ้าเป็นมือผู้ชายอย่างผมเนี่ย ถ้าจับไปที่ตัว body เนี่ย มือของผมเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ทำให้ body เนี่ยขนาดเล็กไปนิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นมือของผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างมีขนาดที่พอดีนั่นเองครับ แล้วก็ที่ตัว body เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีกิ๊บจับเนี่ยออกมาครับ ก็ถ้านำออกไปใช้งานต่างๆเนี่ยถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่ง ถ้าเราไม่ได้ใส่สายคล้องคอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ body เนี่ยจะตกพื้นเนี่ยมีโอกาสอยู่ครับ ด้วยการที่มันไม่มีกิ๊บจับนั่นเอง ก็ผมจะแนะนำให้ใส่สายคล้องคอไปก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยและการ save body นั่นเอง ด้วยตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากระแสกล้องฟิล์มเนี่ยกำลังมาเลย กลุ่มคนเล่นกล้องฟิล์มเนี่ยก็ตากล้องต่างๆเนี่ยจะหันมาถ่ายกล้องฟิล์มกับนางแบบหรืออะไรเนี่ยจะมีผลตอบรับยอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยค่อนข้างมากครับผม ก็ Nikon เนี่ยผมว่ากำลังมองเห็นจุดนี้ก็เลยนำ Nikon Z fc เนี่ยนำมาวางขายอีกครั้ง ถือว่าถูกเวลามากๆเลยครับ ครับผมก็มาดูที่จุดแรกกันเลยดีกว่าว่ากล้อง Nikon Z fc เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรมีปุ่มอะไรกันบ้างครับ มาดูที่ด้าน Top Body กันเลยดีกว่าครับ มาที่ปุ่มแรกครับ ปุ่มปรับ Speed Shutter ครับ ปรับได้ถึง สี่ วินาทีเลยครับ สามารถปรับได้ตามใจเราเลย จะค่อนข้างเหมือน กล้องฟิล์มนะครับในฟังก์ชันนี้ ตรงนี้สามารถปรับโหมดเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอได้ครับ เพียงแค่ ปรับปุ่มตรงนี้ และมาตรงนี้ครับจะมีหน้าจอเล็กๆสำหรับดูค่า F หรือว่าช่องรูรับแสงนั่นเองครับ และมันยังสามารถขึ้นค่า Error Code ต่างๆของกล้องได้ครับ แล้วก็มีปุ่ม Record นั่นเองครับสีแดง ตัวนี้จะทำให้เป็นที่แตกต่างจุดเดียวครับ สำหรับกล้อง Nikon Z fc และกล้องฟิล์มครับ และมีปุ่ม on off ครับที่ค่อนข้าง classic เลย และปุ่มทางด้านขวาสุดครับเป็นปุ่มปรับค่าชดเชยแสงครับ ในพื้นฐานเนี่ยเราจะสามารถปรับได้ที่บวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ลบหนึ่งลบสองลบสามครับ และพิเศษกว่านั้นคือมีปุ่ม C หรือว่า Custom ครับถ้าปรับไปที่ปุ่มนี้เนี่ย จะสามารถ ปรับที่ตัวกล้องให้เป็นค่าบวกสี่บวกห้าหรือลบสี่ลบห้าได้ครับ และมาที่ด้านซ้ายครับจะเป็น ที่หมุนปรับ ไอ เอส โอ ครับในปุ่มนี้เราต้องกดตลอดเวลาครับถ้าจะปรับสามารถปรับได้ถึงหนึ่งร้อยถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ครับ และด้านซ้ายสุดจะสามารถปรับโหมด M A S P และโหมด Auto ได้ และตัวนี้คือ Hot Shoe นั่นเองครับเป็นที่ใส่ไมโครโฟนหรือว่าอุปกรณ์เสริมนั่นเอง Nikon Z fc จะเป็นเซ็นเซอร์รับภาพแบบ ซี มอส ครับขนาด เอ พี เอส ซี ยี่สิบจุดเก้า ล้านพิกเซลครับ ครับผมและ dial ข้างหน้าคือ dial สำหรับปรับค่ารูรับแสงหรือค่า S นั่นเองครับ เพียงแค่หมุนไปด้านซ้ายหรือด้านขวา แล้วมาที่ด้านข้างครับ เปิดฝาออกมา ช่องแรกจะเป็นช่อง Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ช่องนี้ และด้านล่างลงมาจะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ครับ ในช่องนี้เนี่ยเราสามารถต่อ ยู เอส บี ซี และใช้งานกล้องไปพร้อมกันได้เลยครับ มีสัญลักษณ์สีส้มไฟขึ้นมาครับว่ากล้องของเราเนี่ยกำลังชาร์จอยู่ และช่องล่างสุดจะเป็นช่องเสียบไมโครโฟนขนาด สามจุดห้า ครับ และมาที่ด้านล่างบอดี้ครับจะเป็นช่องใส่ แบตเตอรี่และช่องใส่ เอส ดี card ครับ ถ้าต้องการนำแบตเตอรี่ออกมาต้องกดปุ่มสีเหลืองครับ แบตเตอรี่จะเด้งออกมา ช่อง เอส ดี card ก็จะอยู่ข้างๆครับ ก็ขอบอกเลยครับว่าเจ้าแบตเตอรี่ตัวเนี้ยที่มากับ Nikon Z fc เนี่ยจะพัฒนามาสามารถใช้งานได้นานขึ้นถึกขึ้นครับ และตัวนี้เป็นเลนส์คิดไฟฟ้าครับ ระยะ สิบหก ห้าสิบ ถ้าเปิดการใช้งานมันต้องบิดไปทางด้านขวาครับ ที่จุดเดิมครับ จะเป็นการปิดการใช้งานถ้าผมมาที่ด้านซ้ายมือนิ้วโป้งทางด้านซ้ายมือของเราก็คือ ปุ่มแรกมาที่ปุ่มดูภาพหรือดูวิดีโอครับ เป็นปุ่มนี้ และด้านขวามือถัดมานิดนึงจะเป็นปุ่มลบนั่นเอง และทางด้านขวาสุดครับจะเป็นปุ่มปรับสลับโหมดนั่นก็คือปรับโหมด Viewfinder หรือว่าจอมอนิเตอร์นั่นเองและ dial ด้านหน้าหรือว่าตรงนิ้วโป้งของเราคือ dial เพื่อหมุนปรับค่าชดเชยแสงสำหรับในหัวข้อที่ผมบอกมานั่นก็คือจะบวกสี่หรือว่าลบสี่ในโหมดที่ปรับชดเชยแสงไปที่ตัว C นั่นเองครับครับผมด้านขวามือของเราจะมีปุ่ม I นั่นคือปุ่มที่เป็น Quick Menu ของเราครับ สามารถปรับได้ไวกว่าไปเข้าที่ตรงเมนูนั่นเองครับ ฟังก์ชันต่างๆที่สำคัญจะขึ้นมาที่ปุ่ม I นั่นเองครับ และปุ่มนี้คือปุ่มควบคุมทิศทางต่างๆครับ ขึ้นลงซ้ายขวา ปุ่มโอเค และนี้ก็คือปุ่มเมนูนั่นเองครับ กดขึ้นมาจะมีเมนูการตั้งค่าต่างๆ ทุกอย่างของ Nikon Z fc ขึ้นมา ด้านขวามือของอีกปุ่มหนึ่งของเราก็คือปุ่ม Display ครับ ปุ่มนี้ก็จะสำหรับการปรับฮิสโตแกรมต่างๆ ให้เปลี่ยนไปนู่นนี่ตามที่เราต้องการปรับระดับน้ำ หรือว่าขึ้นค่า F ค่า Shutter Speed ไอ เอส โอ ของเราก็สามารถกดได้ที่ปุ่มนี้ครับ และนี่คือปุ่ม เอ อี แอล และ เอ เอฟ แอล ครับ เป็นปุ่มล็อกโฟกัสและล็อกค่าแสงอัตโนมัติครับ และทางปุ่มด้านหน้าบอดี้หรือทางด้านขวาเลนนะครับ นั่นคือปุ่มฟังก์ชัน Control ซึ่งค่าแรกของมันเนี่ยคือการปรับ white balance นั่นเองครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เป็นคำสั่งอื่นๆเนี่ยสามารถ custom ได้ที่เมนูด้านในครับ เริ่มที่การเข้าเมนูครับ เลื่อนลงมาที่โหมดดินสอ เลื่อนมาทางขวาเข้าที่โหมด G Video เข้าที่ จี สอง Custom Control ในเมนูนี้เราสามารถปรับปุ่มฟังก์ชันต่างๆได้ครับผมให้เป็นคำสั่งอื่นๆได้ จะมีรูปตัวอย่างอยู่ครับว่าปุ่มนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้ากดเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นคำสั่งอื่นๆได้ เลื่อนดูเลยครับว่าเราต้องการคำสั่งไหนครับผมด้วยความที่มันเป็นจอ flip เนี่ยมันจะ support ในด้านการถ่าย vlog ที่เราออกไปถ่ายเนี่ยคนเดียวเพียงแค่ flip จอออกมาเนี่ยครับเราก็สามารถเซลฟี่ตัวเองได้แล้วถ่ายตัวเองได้ในคนเดียวได้เลย ซึ่งถ้า flip จอกลับมาในโหมดภาพนิ่ง มันจะเป็นโหมด Automatic Self Portrait Mode ครับจะเป็นโหมดภาพบุคคลนั่นเอง ถ้าเรากดชัตเตอร์ลงไปแล้วลั่นชัตเตอร์จะเป็นการนับถอยหลังเพื่อเซลฟี่ครับ Nikon Z fc นะครับ จะเป็นกล้องที่สามารถ touch screen ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม การ touch screen ไวมากครับ อ่า สังเกตได้เลย แทบจะไม่มี delay เลยครับและสามารถถ่าย live stream ต่างๆที่ตอนนี้กำลังนิยมอยู่ได้ครับ และพิเศษสุดๆครับสำหรับโหมดวิดีโอ เจ้ากล้อง Nikon Z fc เนี่ยยกโหมด Auto Focus ของ Nikon ซี หก ทู และ Nikon ซี เจ็ด ทู มาไว้ในกล้องนี้ครับ เรียกว่าพิเศษสุดๆเลย ซึ่งจะมีโหมด Eye Auto Focus และโหมด Eye Animal Auto Focus นั่นก็คือโหมดโฟกัสบุคคลและโฟกัสสัตว์นั่นเองครับ และยังมีโหมด Auto Focus Wide Area for Human ครับซึ่งเป็นการโฟกัสแบบมีกรอบสีแดงขึ้นมาค่อนข้างกว้างครับเราสามารถแท็กในสี่เหลี่ยมสีแดงๆไปด้านซ้ายหรือด้านขวาขึ้นลงได้ทั่วเฟรมนะครับ ถ้าเราต้องการจะโฟกัสจุดใดจุดหนึ่งครับผมก็สำหรับไฟล์วิดีโอครับรองรับการถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรมครับเพียงเข้าเข้ามาในโหมดที่ สาม ครับ ก็เลือกไปที่ Frame Size and Frame Rate ครับถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรมครับ ถ่าย Full เอช ดี ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ถ่าย Slow Motion ได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม และสามารถถ่าย Time Lapse ได้ครับ มาที่โหมด Time Lapse Video จะมีการตั้งค่าให้ สามารถปรับได้เลยที่โหมดนี้ เรามาให้คะแนน Nikon Z fc กันเลยดีกว่าครับ ในข้อแรกวัสดุและการดีไซน์ ด้วยตัวมันเนี่ยทำมาจากแมกนีเซียมค่อนข้างจะเยอะพร้อมกับพลาสติกที่ค่อนข้าง support ในด้านน้ำหนักนะครับผม ในข้อนี้พรีเมียมมากๆเลย ผมให้ไปที่ เก้า คะแนนเลยครับครับผมข้อต่อไปสำหรับด้านฟังก์ชันการใช้งานครับ ที่เด่นๆเลยก็คือโหมด Auto Focus ที่ผมได้พูดไปก็ค่อนข้างถือว่าตอบโจทย์เพียงแค่มีโหมดนี้เนี่ยช่วยในการถ่ายสำหรับตากล้องที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย ในข้อนี้ผมให้ แปด คะแนนครับ ข้อที่สามครับ ด้านความสะดวกในการใช้งานครับ ด้วยตัวกล้องเนี่ยที่มีน้ำหนักเบาขนาดค่อนข้างเล็ก ถือไปไหนมาไหนก็สะดวกหรือใส่สะพายห้อยคอเนี่ยก็ถือว่าสะดวกมากๆเลย ในข้อนี้ผมให้ไปที่ แปด คะแนนครับ ข้อสี่ครับ ด้านความคุ้มค่าครับ ด้วยดีไซน์ ด้วยวัตถุฟังก์ชันที่ผมกล่าวมาเนี่ย สำหรับ Nikon Z fc เนี่ยที่ราคาประมาณนี้เนี่ย ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มเลยครับผม ก็ในข้อนี้ผมให้ไปที่ เก้า คะแนนครับ กล้องตัวนี้เนี่ยผมว่าควรมีเก็บสะสมไว้ที่บ้านครับสำหรับตากล้องคนไหนเนี่ยหรือว่าบุคคลทั่วไปที่ ชอบความ classic ชอบความย้อนยุคนิดนึง ชอบสีแบบอารมณ์สีเงินเงินนะครับ ผมว่ากล้องตัวนี้ถือว่าควรมีไว้สะพายไปไหนก็ได้ครับผม เท่มากๆเลย ใส่ถ่ายรูปใส่อะไรได้หมดเลยครับผม ครับผมและต่อไปเนี่ยเราไปดูภาพตัวอย่างวิดีโอตัวอย่างสำหรับ Nikon Z fc กันเลยดีกว่าครับผม ครับผมก็ตอนนี้นะฮะก็มาทดลองโหมด flip หน้าจอของ Nikon Z fc กันดูครับผม ก็ตอนนี้ผมได้ลองถ่าย vlog คนเดียวนะฮะ ถือว่าเอาอยู่เลย body ก็มี น้ำหนักเบาขนาดเล็ก ถือในระยะเวลาอันยาวนานได้นะครับ อ่าถือว่าไม่ค่อยเมื่อยมือเท่าไหร่ครับผม เหมาะกับคนที่ เริ่มต้นถ่าย vlog ถ่าย live stream ต่างๆ เพียงคนเดียวนะฮะ ถือว่าประหยัดงบประมาณไปได้เลย ไม่ต้องมีทีมงาน ครับผมก็ยังไงฝาก Nikon Z fc ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ หากท่านสนใจสามารถติดต่อได้ทาง World Camera ครับ ช่องทางติดต่อต่างๆ เนี่ย ผมจะขึ้นให้ด้านนี้เลยครับผม สามารถ พูดคุยสอบถามอุปกรณ์กล้องต่างๆ ไมโครโฟน หรืออะไรก็สามารถติดต่อได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทางเราถ้าเห็นแล้วจะตอบข้อความของท่านให้ไวที่สุดครับผม อ่า ยังไงก็ฝาก Nikon Z fc ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ